บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่สาม อัลอิมรอน สถานที่ประทานซูเราะห์เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน สองร้อย อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อายะห์ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
คำแปล มุฮัมมัดมิได้เป็นอื่นใดนอกไปจากรอซูลคนหนึ่ง บรรดารอซูลได้ล่วงลับไปก่อนหน้าเขาหลายคนแล้ว ดังนั้นถ้าหากเขาตายหรือถูกฆ่า สูเจ้าจะหันส้นเท้าของสูเจ้ากลับกระนั้นหรือ หากจะมีใครหันส้นเท้ากลับ เขาก็ไม่อาจทำอันตรายใดๆต่ออัลเลาะห์ได้เลย และในไม่ช้า อัลเลาะห์จะตอบแทนผู้กตัญญู อธิบายเพิ่มเติมที่ หนึ่งศูนย์สาม ของประโยคที่ว่า มุฮัมมัดมิได้เป็นอื่นใดนอกไปจากรอซูลคนหนึ่ง บรรดารอซูลได้ล่วงลับไปก่อนหน้าเขาหลายคนแล้ว ดังนั้นถ้าหากเขาตายหรือถูกฆ่า สูเจ้าจะหันส้นเท้าของสูเจ้ากลับกระนั้นหรือ อรรถาธิบายว่า นี่เป็นการตอบต่อคำพูดที่ประสงค์ร้ายของพวกตลบตะแลง ที่ร่วมไปกับบรรดามุสลิมในสงครามอูฮุด เมื่อมีข่าวลือแพร่ออกมาว่า ท่านนบีได้ถูกฆ่า แน่นอนบรรดามุสลิมที่แท้จริงย่อมจะต้องเสียกำลังใจ แต่พวกตลบตะแลงกลับกล่าวว่า พวกเราไปหาอับดุลลอฮ์บินอุบัย แล้วขอให้เขาขอการนิรโทษจากอบูซุฟยานให้แก่พวกเรากันดีกว่า บางคนหนักไปกว่านั้นอีกจนถึงกับพูดว่า ท่านมุฮัมมัด ขอความสันติจงมีแด่ท่าน เป็นนบีของอัลเลาะห์ที่แท้จริง เขาก็ไม่น่าจะถูกฆ่า ขอให้พวกเรากลับไปสู่ความศรัทธาของบรรดาบรรพบุรุษของเราดีกว่า อัลเลาะห์ได้ตำหนิคนพวกนี้เหมือนกับจะกล่าวว่า มุฮัมมัด ขอความสันติจงมีแด่ท่าน เป็นนบีคนหนึ่ง ซึ่งเป็นมนุษย์ที่ต้องตายเหมือนกับนบีคนอื่นๆก่อนหน้าเขา ดังนั้น ถ้าหากเจ้ายึดมั่นในอิสลาม เพราะตัวมุฮัมมัด ขอความสันติจงมีแด่ท่าน และถ้าหากอิสลามต้องวางอยู่บนพื้นฐานอันบอบบาง จนเมื่อเขาตายแล้ว เจ้าจะหันกลับไปสู่การปฏิเสธอีก หากเป็นเช่นนั้น ศาสนาของอัลเลาะห์ก็ไม่มีความต้องการเจ้าแต่ประการใด นอกจากนั้นแล้ว อายะห์นี้ยังมีเจตนาที่จะย้ำว่า มุฮัมมัด ขอความสันติจงมีแด่ท่าน ก็เป็นมนุษย์ที่ต้องตายเหมือนกับนบีคนอื่นๆ ตามรายงานคำบอกเล่าในตอนเช้าที่ท่านนบีเสียชีวิต อบูบักรได้มายังมัสยิดที่มะดีนะห์และได้พบผู้คนกำลังว้าวุ่น และอุมัรกำลังบอกพวกคนเหล่านั้นว่า การกล่าวว่าท่านนบีตายเป็นบาป อบูบักรจึงได้ออกไปหาความจริงและกลับเข้ามาในมัสยิดพร้อมกับกล่าวว่า พวกท่านทั้งหลายที่เคารพบูชามุฮัมมัด มุฮัมมัด ขอความสันติจงมีแด่ท่าน ได้เสียชีวิตแล้ว แต่สำหรับผู้ที่เคารพภักดีอัลเลาะห์ อัลเลาะห์นั้นยังคงอยู่และทรงไม่ตาย แล้วท่านก็อ่านอายะห์นี้ และดูเหมือนว่าผู้คนยังไม่รู้ว่าอายะห์นี้ได้ถูกประทานลงมาแล้วจนกระทั่งถึงเวลานั้น จบอายะห์ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่านโดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาซัยยิด อบุลอาลา เมาดูดี แปลโดย บรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่หนึ่ง หน้าที่ สองร้อยแปดสิบแปดถึงสองร้อยแปดสิบเก้า ขออัลเลาะห์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ